Morning sun shining bright, gentle breeze feels just right. Guitar strings softly strummed by the sea where dreams become. Ocean waves crashing gently, whisper secrets only we can see. As the sun paints the sky with gold, our love story starts to unfold. Sandy toes walking side by side with you here, I feel alive.
ขอกราบแทบเท้าพระเถรานุเถระ
Watching seagulls in the sky.
ขอกราบคารวะเพื่อนสหธรร มิก และขอเจริญพรนะญาติโยมเจ้าของรายการธรรมะยามบ่ายกับหลวงตามานัส
In this moment, I never want to say goodbye.
เรายังอยู่กับ รายการ รื่นรมในธรรมแต่เป็นช่วงถามตอบ ช่วงที่หนึ่ง เป็นคำถามที่ถามว่า มีหลักธรรมอะไรบ้างที่สามารถที่จะ ให้เกิดเงินสามหมื่นได้ ภายในไม่กี่วัน ลองฟังดูนะครับ
ตกลงกันก่อนคือได้ยินหลวงตาใครไม่ได้ยินหลวงตาพูดบ้างยกมือขึ้น สาเหตุที่ได้ยินเสียงดังฟังชัดนี่น่าจะเกิดจากอะไร เนาะ ตาต้องเป็นคนที่มี power สูง ใช่ไหม ไม่ใช่ มโนไปเองหูตึงครับ พอหูตึงปุ๊บมันไม่ได้ยินเสียงตัวเองครับก็เลยต้องพูดดัง อันนี้กำลังบอกว่าถ้าท่านจะถามอะไรนะครับ ต้องพูดดังนะครับ ตามนี้นะครับที่พูดเนี่ยไม่ใช่อยากจะให้สงสารอะไรแต่บอกให้ไม่งั้น เดี๋ยวหลวงตาก็จะมโนถามอย่างหนึ่งไปคิดเป็นอย่างหนึ่งก็คืออันนี้นี่เป็นจดหมายจากพญายมราชอีกข้ออีกฉบับหนึ่งแล้วส่งว่า รู้เถอะไม่นานจาก ไม่ได้ใช้ชีวิตในโลกนี้แล้ว นะครับอย่าไปเข้าใจว่าเสียงดังมี power เป็นเสียงอยากดุจท้าวมหาพรหมไม่ใช่หูตึงครับ ดังนั้น ดังนั้นอันนี้ก็ให้แง่คิดนะครับ ให้แง่คิดว่าบางทีเนี่ยเราไปเจอเพื่อนที่พูดเสียงดัง อย่าไปโกรธเขานะครับอย่าไปว่าเขาว่าทำไมต้องพูดเสียงดังได้ให้สันนิษฐานไว้ก่อนอย่างหนึ่งก็คือ เขาไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องสงสารเขามากกว่าจะโกรธเขานะครับ นะครับนี่ให้ให้แง่คิดนะครับ คือเราเจอกับตัวเองครับบางทีเนี่ยอย่างที่วัดนี่จะมี มี คนวัดคนหนึ่งแกพูดเสียงดัง แล้วคนก็มักจะว่าแกเนี่ยพูดเสียงดังดุดันว่าเออสงสารเขานะเขาหูตึง นะก็ทำให้ อารมณ์ที่เราไม่พอใจนั้นลดลงนะครับ อ่าเรามีมีมีคำถามมาแค่สองคำถามอะไรทำไมจะ อะไร ถึงประเภทที่ว่ารู้กันหมดเลยโดยที่ไม่ต้องถาม หรือไม่รู้อะไรเลย <laughs> ไม่รู้จะถามอะไรเลย เอา ขอให้เป็นอย่างแรกนะครับคือรู้ดีแล้ว ยังอยากโฟกัสสิ่งที่ปรารถนาให้เร็วขึ้นเช่นอยากได้เงิน สามหมื่นบาทภายในสามวันประมาณนี้ก็ <laughs> อ๋อ ทำยังไงประมาณนั้นนะ คือถ้าทุกคนทำอย่างนั้นได้ปรารถนาได้พระพุทธเจ้าให้ทำแล้วครับ พระเจ้าจะต้องไม่ต้องเราไม่ต้องมาคิดยากสาวกไม่ต้องมาคิดยากครับ ไม่ต้องมาคิดยากไม่ต้องมามา บอกหรอกครับพระเจ้าจะบอกเราแล้วว่าเออโอ๊ยไม่ต้องมาสวดมนต์ไม่ต้องปฏิบัติไม่ต้องไปบำเพ็ญบารมีไม่ต้องออกแบบชีวิตหรอก แต่ตามแบบนี้เดี๋ยวก็มีสามหมื่นมันไม่ใช่ครับเป็นไปไม่ได้ นั้น ในเรื่องของผลของกรรมเนี่ยมันมีมันมีอยู่สี่อย่างนี้ที่จะปรากฏกับเรานะครับ หนึ่งก็คือกรรมที่ทำหนักจะให้ผลก่อน นะครับอะไรก็ตามที่ทำหนักก็ในพระพุทธเจ้าก็บอกกรรมที่ทำหนักก็ฝ่าย ส่วนมากจะเน้นฝ่ายไม่ดีนะครับก็คือก็เรียกอนันตริยกรรมอนันตริยกรรมแปลว่ากรรม หนักมากจนที่นี้ว่าแผ่นดินรองรับไม่ได้ นะหลวงตา นะซึมซับคือไม่ถึงกับชนิดว่าอยู่ในเหตุการณ์นะครับแต่ว่า ของเราในในตะกั่วป่าเนี่ยมี มีคนคนหนึ่งเนี่ยแกโดนทรายดูด โดนทรายดูดแล้วทรายตรงนั้นแกก็เดินผ่านทุกวันนะครับ แล้วชาวบ้านชาวช่องก็เดิน หลังจากที่แกโดนทรายดูดแล้วทรายตรงนั้นก็ปกติครับ ไม่มีอะไร แล้วแปลกมันไม่โดนทรายดูดแล้วมันหายไปนะก็ มือจะโผล่ข้างหนึ่งเหมือนกับจะบอกอะไรเราสักอย่างนึง นั้นญาติพี่น้องก็บอกเขาเข้าใจครับเขาเข้าใจ อันนั้นก็คืออาจจะไม่ใช่คือมันไม่ได้มันไม่ได้จัดการแค่ชาติเดียวนะครับ มันจัดการเราอย่างนี้มา อย่างน้อยสุดห้าร้อยชาติ นะอนันตริยกรรมมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือฆ่าพ่อ ฆ่าพ่อสองฆ่าแม่ ไม่กี่วันนี้ ฟังแล้วสลดใจนะที่ ที่ตัดหัว แม่แล้วหิ้วไปเนี่ย นั่นแหละสลดใจมากนะครับ คือคนที่ คนที่ตัดหัวนี่ไม่มีเหตุผลด้วยนะไม่ใช่มีเหตุผลนะ มันน่าจะเป็น เจ้ากรรมนายเวรกันนะแต่มันก็ มันก็ไม่รู้ตัวว่ายับยั้งชั่งใจไม่ได้นะมันก็ อยู่ๆตัดแล้วแปลกนะมันคอคนนี่ไม่ใช่ใช้มีดธรรมดาตัดขาดนะ ขนาดเพชฌฆาตในในสมัยอยุธยาหรือสมัยโบราณนะมีดนั้นต้องรับอย่างดี ต้องคมมากแต่ว่าเมื่อมีกรรมแล้วให้มันง่ายง่ายนะ ง่ายง่ายมันจะมีช่องของมันเลย แต่โอเค หนึ่งก็คือฆ่าพ่อสองฆ่าแม่สามฆ่าพระอรหันต์ สี่ทำให้พระพระพุทธเจ้านั้น ฟกช้ำดำเขียวเอาภาษาสมัยใหม่นะ ในภาษาที่เป็นราชาศัพท์หน่อยก็ห่อพระโลหิต คือฟกช้ำดำเขียวนี่ นี่ถือเป็นกรรมหนักนะ นะเมื่อหลายปีก่อนนะ เมื่อหลายปีก่อนนี่มีพระรูปหนึ่งเนี่ยท่าน ท่านค่อนข้างจะอินกับหลักธรรมมาก นะท่านก็เลยโชว์ด้วยการไปยืนตบหัวพระพุทธรูป แค่พระพุทธรูปนี่ก็ มีกรรมหนักนะครับปรากฏว่าท่านเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะครับ เพราะทั้งสังคมทั้งใครต่อใครเนี่ยมีแต่ประนามท่านทั้งหมดเหมือนนรกเลยครับ แม้ไม่โดนทรายดูดนะครับก็โดน จิตของเรามันดูดตกนรก ทรมานมากนี่คือจะให้ผลก่อน นะโชว์ในตบโชว์นะครับหลวงตาเห็นผู้ ขนาดรูปนะไม่ต้องตัวจริงนะขนาดพระพุทธรูปเนี่ยจะไม่ตัวไม่ใช่ตัวจริงนะยังมี อำนาจมีความศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้น ท่านเจ้าคุณเนี่ยวันนั้นไปงานหล่อพระพุทธรูปด้วยกันแล้วท่านก็ได้มีโอกาสเป็น องค์ พระธรรมกถึกคือเป็นพระที่ทำหน้าที่ขึ้นธรรมาเทศ ในงานหล่อพระพุทธรูปท่านบอกว่า พระพุทธรูปเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวไม่ว่าจะต้องทำพิธีหรือไม่ก็ตาม นั่นดังนั้นเราไม่ต้องไปไม่ต้องไปส่องนะครับว่าองค์นี้เนี่ยใครเป็นคนสร้างสร้างเมื่อไหร่มันมีความศักดิ์สิทธิ์ครับเช่น แต่หลวงหลวงพ่อไม่ได้พูดนะครับท่านเจ้าคุณได้พูดแต่ อย่างที่หลวงตาบอกหลวงตาเหมือนกับว่าเราเข้าใจอะไรง่าย เช่นเราไปเดินที่เสาเสาชิงช้า แถวนั้นจะมีพระพุทธรูปวางขายนะ ท่านกล้าเดินแบบเอากระโปรงไปเฉียดกับพระพุทธรูปไหม นี่ยังไม่ได้เสกไม่ได้เป่าเลยใช่ไหมยังไม่พิธีอะไรแสดงว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวใช่ไหม ดังนั้นถ้าเราไปทำให้พระพุทธรูป ข้อโลหิตจะไม่ต้องขนาดพระพุทธเจ้าตัวเป็นๆเลยขนาดพุทธรูปเนี่ยยัง ยังน่ากลัวเลยน่าเกรงขามเลยเห็นไหมไอ้นี่พวกนี้จะให้ให้ผลก่อน นะครับกรรมโดยลำดับนี่นะครับสามหมื่นนะครับนี่คือพูดถึงเรื่องสามหมื่นให้ท่านได้เข้าใจว่ามันไม่สามารถทำได้โดย โดยความจริงนะครับไม่ใช่โดยที่พระเจ้ามาบัญญัติแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ สอง นะอันนี้ก็คืออันนี้คือกรรมหนัก สองกรรมที่ทำประจำอะไรก็ตามที่เราทำประจำเนี่ยมันจะให้ผล โดยลำดับ เช่น ใส่บาตรเป็นประจำ นั้นฆ่าวัวฆ่าควายเป็นประจำ พวกนี้ก็จะให้ผลถ้าเราไม่เคยทำ เราไม่เคยทำอนันตริยกรรมหรือกรรม หนักอย่างที่ว่าแล้วห้าประการแล้วเนี่ย ก็กรรมที่จะมาให้ผลเรานี่ก็จะเป็นประเภทที่กรรมที่เป็นทำประจำ นะครับที่จะเป็นเหตุทำให้เราเองนั้น อยู่ๆพูดพูดอย่างอย่างสามหมื่นนั้น ไม่มี ไม่มีในในข้อบัญญัตินะครับต้องบอกให้เข้าใจหลวงตานี่ไม่จำเป็นจะต้องมา บอกอะไรที่มันผิดไปจากที่ ที่ได้ศึกษามานะครับแล้วก็ไม่ต้องตีความ แม้ตีความก็ตีความไปในลักษณะที่ต้องเอื้อต่อพระพุทธ หลักธรรมนะครับ ดังนั้น ต้องทำประจำครับแล้วมันจะให้ผลโดยลำดับของมันเอง นะเหมือนชาวนา ทำนาเช้าขึ้นก็ออกไปทำนาชาวนาก็มีข้าวกิน ออกไปทำงานนาสมมติว่าเริ่มหน้านาฝนเริ่มตกชาวนาก็รู้ว่าจะต้องออกไปไถนา เพื่อให้ดินมันเหมาะแก่การเพาะปลูกแต่ก่อนไปไถนาก็คือหุงข้าวตอนเช้าเสร็จเรียบร้อยก็เอาข้าวใส่ เอาข้าว ใส่พกใส่ห่อไปกินที่ท้องนาก่อนกินก็กินที่บ้านหนึ่งรอบแล้วก็กลางวันก็จะได้กินอีกหนึ่งรอบข้าวยังไม่ได้งอกเลยครับเพราะยังไม่ได้ลงเมล็ด แต่ชาวนามีข้าวกิน นะก็พอพอไถนาเรียบร้อยก็แช่ แช่ดินให้มันนุ่ม น้ำฝนตกมาแช่ดินให้มันนุ่มก็มีข้าวกิน แต่ข้าวยังไม่ได้ปลูก เมื่อเมื่อถึงเวลาที่คิดว่าดินมันนุ่มดีแล้วชาวนาก็เอาเมล็ดไปหว่าน ก่อนจะไปหว่านเมล็ดข้าวก็มีข้าวกิน นั่น แล้วก็กลางวันก็มีข้าวกินเย็นกลับมาก็มีข้าวกินข้าวเพิ่งจะลงเมล็ดยังไม่งอกราก นะต่อมาก็ข้าวก็งอกรากชาวนาก็เริ่มไปถอน ข้าวหว่านเพื่อที่ไปเป็นต้นกล้าปัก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  เอ๊ะไม่รู้รู้กันไม่ได้พูดคนเดียวไม่เนี่ยเรื่องการดำนาเนี่ย คนรุ่นใหม่ก็บอกไม่เห็นต้องไปทำให้ยุ่งยากอะไรเลยไปร้านเซเว่นอีเลฟเว่น นั่น วันหลังมาใหม่นะคะแค่นั้นจบแต่ที่จริงอ่ะ การที่ท่านจะมีเงินไปเซเว่นอีเลฟเว่นนั้นก็คือ ท่านจะต้องทำงานแต่ก่อนไปทำงานท่านก็มีตังค์ มันเหมือนกันล่ะครับ ไปสมัครงานปุ๊บเขารับเข้าทำงาน นะรับเข้าทำงานปุ๊บสมมุติว่าเป็นพนักงาน ในสำนักงานหรูๆหน่อยใน แถวตึกนะอะไร อะไรยี่สิบเอ็ดอะไรนะ ทเวนตี้วัน เขาชื่อเต็มๆว่าไงนะ นะ เอ่อของอนันต์อัศวโภคินนะหรือว่า หรือว่าไอคอนสยามหรือว่า อะไรทั้งพวกนั้นน่ะ พอเขารับเราเข้าทำงานปุ๊บเราก็เริ่มไป ซื้อรองเท้า ไปดูเสื้อผ้าไปดูเครื่องสำอาง เงินเดือนยังไม่รับเลยครับแต่เราก็มีเงินจ่าย นั่นเหมือนกันลักษณะเดียวกันเราเอาไปที่เรื่องชาวนา และกว่าจะ ข้าวเกี่ยวได้ก็อีกหลายเดือนแต่ชาวนามีข้าวกินทุกวัน ถามว่าชาวนาเอาข้าวมาที่ไหนมากิน เราก็ตอบแบบกำปั้นทุบดินได้เลยก็คือเมื่อปีที่แล้ว ชาวนาทำนาไปทีที่แล้วปีนี้จึงมีข้าวกิน เป็นไปไม่ได้เลยที่อยู่ๆทำนาเสร็จแล้วก็ขอให้มันงอกมาแล้วมีข้าวกินเดี๋ยวนี้สามหมื่น นะครับทำไม่ได้ ดังนั้นไอ้เรื่องที่เรื่องนั้นนะขอให้ท่านลืมไปเลยว่ามันสามารถทำได้ แต่ถ้ามันจะเกิด ขึ้นเนี่ยท่านไม่ต้องไปวิงวอนไม่ต้องร้องขอครับ หลวงตานี่จะดูเขาถูกลอตเตอรี่กันทุกงวดนะ ไม่ใช่ยินดีกับเขานะครับแต่ดูว่าเวลาเขาไปสัมภาษณ์เนี่ย คนที่ตอบให้สัมภาษณ์เนี่ย ว่าเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเพราะอะไร ไม่มีปรากฏเลยว่าไปขอจาก ศพอะไรพ่อปู่ศรีสุทนนะครับ ไม่มีเลยนะครับไม่มีไปขอจากไอ้ไข่เลยครับโอเครางวัลเล็กๆอาจจะมี แต่รางวัลระดับพ่อปู่เนี่ยไม่มีครับ ตั้งแต่เขามีสัมภาษณ์กันไม่มีครับบางคนก็บอกแน่ นะเด็กคนหนึ่งอยู่ม หกครับบอกว่าเออ สอบเสร็จก็เลยสบายใจก็เลยออกมาเห็นก็มายืนขายลอตเตอรี่อยู่ ที่ตลาดก็ซื้อมาสองใบถูกรางวัลที่หนึ่งครับ ถ้ามันจะถูกเนี่ยมันมีเหตุทำให้ถูกเหมือนกับถ้ามันจะมาตรงนี้นะมันมีเหตุที่ทำให้เราต้องมาตรงนี้ครับ ดังนั้นไม่ต้องไปคาดหวังอะไรครับมันทำหน้าที่ของมัน มันทำหน้าที่ของมันสมบูรณ์ของมันแต่นั้นหน้าที่มันจะทำเมื่อไหร่ก็เมื่อเราได้ปลูกต้นไม้เมื่อเราปลูกยาที่สังละพเตพีชังตาที่สังละเตพลัง นะหว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้นครับ นะกัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกังการทำดีย่อมได้ผลดีคนทำชั่วย่อมได้ผลชั่วเมื่อถึงเวลามะม่วงก็ออกลูกบางทีเราก็ตกใจเฮ้ยทำไมมันออกลูกเร็วกว่าปกติ เราไม่ต้องไปจุดอ้อนวอนใครนะครับไม่ต้องไปจุดที่ธูปบอก ท้าวเวสสุวรรณนะไม่ต้องจุดธูปบอกพ่อปู่นะครับเขาเขาจะออกเขาก็ออก เราคาดไม่ได้ครับว่าจะให้มันออกกิ่งนี้ วัดไปเลยว่าเนี่ยกิ่งนี้นะมีไม่มีตำราไหนบอกนะครับว่าให้ออกกิ่งนี้ออกลูกตรงนี้ออกแปดลูกบอกไม่ได้ครับถ้ามันจะออกมันก็ออกโดยความสมบูรณ์ของต้นพันธุ์ที่ถูก เพาะบ่มมาดีปีแล้วปีเล่ารุ่นต่อรุ่นครับมันเป็นโดยลำดับ นะบางคนปลูกเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้นปาล์มเนี่ยปลูกยี่สิบปีไม่มีลูกครับ ไม่มีลูกก็คือไม่มีลูกด้วยเหตุตรงนี้มันไม่ มันไม่มีการเพาะบ่มของมันไม่ใช่เราซื้อพันธุ์ดีคนอื่นก็ซื้อพันธุ์ที่เดียวกับเราแต่ของเราไม่ออกลูกครับ มันมีอย่างเดียวครับเรื่องของออกแบบสิบประการครับโดยข้อแรกครับเป็นตัวที่จะทำให้เราเองนั้น สมปรารถนาแต่มันปรารถนาจากการที่เราออกแบบครับแต่ไม่ใช่ตั้งความปรารถนาเพื่อให้มันเกิดผลจากที่เราคิดครับ ไม่ได้ นะครับ แต่นั้นก็คือเมื่อถึงเวลามันก็ให้ผลเอง ลองลองไปนะเมื่อเรารู้เรื่องนี้ลองไปอ่านดูก็ได้ครับในข่าวที่มันเรางวด เราไม่ได้ดูแล้วก็เราจะได้เออเราจะทำแบบเขาไม่ใช่ครับดูว่าอะไรที่เขามาบอกเราว่าแต่ละงวดที่มีคนแต่ละคนถูกลอตเตอรี่เนี่ยเขาถูก เขามีอะไรเป็นตัวการ ไม่มีเลยครับ บางคนก็นักข่าวไปถามว่า ฝันว่าไงเขาเขาไม่ได้ฝันนี่ แล้วทำไมถึงถูกครับพอดีเนี่ยไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วแม่ค้าบอกยังไม่ได้กินข้าวเลยนะช่วยซื้อหน่อย นั่นคือมันมีสิ่งที่จะชักนำมาเองครับ ไอ้ที่ไปซื้อมาเป็นเป็นเล่มๆนะครับแล้วก็มาเอามาโพสให้ดูบอกเนี่ยถ้าเขาไม่ซื้อเนี่ยป่านนี้เนี่ยเขารวยเป็นสิบล้านแล้ว เห็นไหม มันมีหมดนะครับ นะครับดังนั้นถ้าเราไม่เคย ให้โชคกับใครในชาติไหนก็ตามเราจะไม่ได้โชคอย่างนั้น อยู่ในวานิชสูตรนะครับท่านอยากจะรู้ลองไปพิมพ์คำว่าหรือไปบอก Google บอกหรือ Siri Siri ลองหา พระธรรมที่ชื่อวานิชสูตรมีเรื่องนี้ครับว่า ว่าพระสารีบุตรไปถามพระเจ้าว่าทำไมบางคนทำการค้าแล้วเจ๊งพูดแบบหลวงตานะ นะเพราะสารีบุตรคงไม่รู้จักคำว่าเจ๊งหรอกนะ สองบางคนทำไมทำการค้าแล้วเสมอตัว สามบางคนทำการค้าแล้วทำไม กำไรเยอะสี่บางคนไม่ทันไม่ทำทางการค้าแล้วแต่มีช่องทางเองเกิดขึ้นโดยที่ก็ไม่ได้หวัง มันมีอยู่นะครับปัจจุบันก็มีอยู่ มีอยู่ คืออยู่ๆก็หลวงตาเจอกับตัวเองก็คือมี เราเป็นนักนักแสวงบุญนะครับวันหนึ่งเราก็ จัดทัวร์บุญกันไปซึ่งเราไม่ได้เป็นคนจัดแต่ก็เป็นคนอาศัยเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีการ มีมีคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาไปพูดไอ้ตรงในในรถนะครับ เขาเป็นแม่บ้าน เขาทำงานอยู่ที่ในห้าง แล้วก็ก็เป็นคนแสวงบุญทุกวันหยุดถ้าตรงกับที่เขาหยุดเนี่ยเขาจะไปแสวงบุญกับพวกเรา แล้วเขา เขาบอกว่า คนนี้ร้อยกว่าล้านยังมีอีกคนอีกหลายคนเขาบอกว่า เนี่ยพวกเราเนี่ยพวกอยู่ในรถก็มาถามว่าพอรู้จักใคร พอรู้จักใครที่เขาจะ เขาจะ ขายที่ไหมมีคนเขาจะซื้อที่ แกบอกแกทำงานแม่บ้านถูพื้นอยู่ในห้างจะไปรู้จักใคร ไอ้อยู่ๆวันดีคืนดีก็บอกพี่มีใครจะซื้อที่ไหนพอดีจะขายร้อนเงินอ้าว มาเจอกันเขาก็นึกได้เลยเพื่อนที่ไปด้วยกันบอกเออเนี่ยมีคนก็จะขายที่ตามที่ที่เธอบอกเลยก็จับชนกันคนบุญนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องที่จะประเภทนะเป็นในหน้าแล้วโดนโกงโดนเบี้ยวครับปรากฏได้เงินครับหักกันแล้วแบ่งกันแล้วได้มาคนละร้อยกว่าล้านครับ เวลามันจะมีนะครับมันมีเองครับ ที่พูดไม่ใช่ท่านฝันนะครับ ปล่อยมันเถอะครับอย่าไปหวังอะไรกับมันเลยว่ามันจะมีโชคอะไรแบบนี้ถ้ามันจะมีเพราะเราเคยให้โชคอยู่ในวานิชสูตรครับ จำได้หรือเปล่าไม่รู้นะ นะครับนั่นก็คือ ไม่มีโอกาสนะครับสามหมื่นไม่มีโอกาสตามที่เราคาดหวังนะครับดังนั้นก็ นะ ฟังหลวงตาจะท่านจะทำได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งชอบใจนะตัวใหญ่สะใจดีจริงๆ